สวัสดีค่ะ ตอนนี้กั้งก็อยู่บนถนนอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนะคะ วันนี้กั้งจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวสวนหินผางาม หรือที่เรียกว่าคุณหมิงเมืองไทยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสวนหินผางามกันแล้วนะคะ สวนหินผางามตั้งอยู่บนพื้นที่บ้านผางาม หมู่ที่ 10 ตำบลควนพุ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย สวนหินผางามเป็นแนวหินปูนสูงใหญ่ และดูเป็นสง่าทอดตัวเป็นแนวยาวโดดเด่น ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจี ซึ่งภายในมีทางเดินสลับซับซ้อน มีภูเขาแท่งหินปูนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่กระจาย ใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกันไปค่ะ สำหรับการเดินทางเที่ยวชมสวนหินผางามนั้น มีอยู่ 2 วิธีนะคะ คือการนั่งรถอีแต๊กเข้าไปยังจุดชมวิว และอีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือการเดินทางตามแนวหินรูปร่างต่างๆนะคะ ชมต้นไม้ใบหญ้า และสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆ วิธีนี้นะคะ ควรจะต้องมีไกด์นำเที่ยว เพื่อป้องกันการพลัดหลงค่ะ ในบริเวณสวนหินผางาม มีจุดให้บริการนักท่องเที่ยว ที่จอดรถ ห้องน้ำ ร้านค้าขายของที่ระลึก และร้านอาหาร ที่สถานบริการนักท่องเที่ยว มีบริการค่านำเที่ยว 100 บาท ต่อ 1 กลุ่มคณะ ในกรณีที่มาคนเดียวไม่มีค่านำเที่ยวค่ะ แต่จะมีค่าเดินทางไปยังจุดชมวิว โดยการนั่งรถอีแต๊กราคาไปกลับท่านละ 30 บาทค่ะ ไม่ไกลมากนักมีจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งชื่อว่าน้ำตกเพียงดิน เหตุที่ชื่อว่าน้ำตกเพียงดิน เป็นเพราะว่าน้ำตกแห่งนี้อยู่ต่ำกว่าระดับถนน ไม่ต้องเสียเวลาเดินขึ้นเขาให้เมื่อยค่ะ น้ำตกเพียงดินเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งในอำเภอหนองหิน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสวนหินผางาม มีระยะทางห่างกันเพียงประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ จุดเด่นและความงามของน้ำตกแห่งนี้ เป็นต้นน้ำ เป็นน้ำตกที่มีน้ำใสจากธรรมชาติ ขุ่นบ้างในช่วงหน้าฝน เป็นแก่งน้ำตกที่ไหลมาจากภูเขาสูง จากสวนหินผางาม ไหลเกาะเป็นชั้นๆ จนกลายเป็นหินปูน ลาดเป็นชั้นๆ สวยงาม ไม่มีที่ติเลยค่ะ เสียงน้ำตกดังกังวาน ในบรรยากาศป่าเขาน้ำตก บริเวณน้ำตกมีลานจอดรถ มีร้านค้าร้านอาหารหลายร้านพอสมควร บรรยากาศโดยรอบน้ำตกเพียงดิน ร่มรื่น เหมาะสำหรับพักผ่อน และนั่งรับประทานอาหาร หรือจะมาปิกนิกแบบครอบครัวก็ดีค่ะ หากนักท่องเที่ยวจะมาแวะชมแวะเที่ยวน้ำตกเพียงดิน บอกเลยนะคะว่าไม่มีค่าบริการ ก่อนกลับเราก็แวะถ่ายรูปจุดชมวิวแห่งใหม่ ชื่อว่าภูผาฝ้ายค่ะ ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะคะ ด้านล่างของภูผาฝ้ายมีแปลงดอกไม้นานาชนิดและชิงช้าให้นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ค่ะ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กั้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ